สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาปลูก ชวนชมนะครับสักต้นหนึ่งนะครับ นะเตรียมกระถางนะครับพรวนดินกระถางใบนี้ห้าสิบเซน นะครับเป็นกระถางก้นลึกนี้ทำเองนะครับตั้งแต่หัดเล่นชวนชมใหม่ๆ ประมาณปีห้าสี่นะครับ ห้าสามห้าสี่น้ำท่วมนะครับ แล้วก็พูนดินนะครับพูนดิน ไปเรื่อยนะครับพูนดินไปเรื่อย นะฮะ ยังความสูงยังไม่พอนะครับที่ต้องการ นะครับก็เลยพูนดินขึ้นไปอีกนะครับ ก็เติมดินเข้าไปนะครับส่วนผสมของดินผม อันนี้สูตรประหยัดนะครับบอกเลยว่าสูตรประหยัด ขี้วัวหนึ่งส่วนนะครับ มะพร้าวไอ้ขอโทษนะครับใบก้ามปูอีกหนึ่งส่วนไอ้สองส่วนนะครับ หนึ่งต่อสองนะครับ นะหนึ่งต่อสอง นะลองตั้งดูครับหลังจากพูนดินแล้ว นะจริงๆต้องน้ำฉีดหน่อยนึงให้ดินแน่นๆหน่อยแต่ว่า รากสายยางไป ครับต้นนี้อยู่ในกระถางนะครับเต็มกระถางแล้วรากเขางุ้มนะครับเข้าไป ต้องมางัดราก ออกให้มันกลางหน่อยนะฮะ นะ ถ้าแขวนไว้นานแล้วก็เลยงัดได้นะครับถ้า แขวนไว้ไม่นานพอเนี่ยฉีกนะครับรากอาจจะฉีกได้ นะเสร็จแล้วก็ใช้ไพ่ของเราเลยครับของผมนี่ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ตอนนี้ใช้เบอร์แปดนะครับเบอร์แปดที่ยาวๆนะฮะไว้ล็อกรากเส้นใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ เบอร์ สี่เบอร์ห้าเนี่ยผ่าครึ่งนะครับไว้ล็อกรากเส้นเล็ก เสร็จแล้วก็แช่น้ำนะครับแช่น้ำแล้วมันจะเหนียวขึ้นสำหรับไม้เสียบลูกชิ้นนะฮะ ของผมใช้ยี่ห้อต้นสนนะฮะถึงจะ ถึงจะเหนียว
จะบอกว่า
ใช้ยี่ห้ออื่นแล้วพอหักปุ๊บมันหักเลยนะฮะ
จะบอกว่า
ผ่าก็ไม่ได้ด้วย
ใครไม่รู้ว่าอะไร
นะก็เลยใช้ยี่ห้อนี้มาเสร็จแล้วก็ ล็อกรากไปเรื่อยนะครับ ผมไปซื้อใน ที่ตลาดร้านส่งนะครับกมแปดเนี่ย อ่าแพ็คละ
เธออย่า
สิบแปดบาทนะครับสำหรับไม้เสียบลูกชิ้น ร้อนฮะ ทำไปก็เช็ดเหงื่อไป อากาศร้อนมาก นะขนาดเย็นนะครับเนี่ยตอนนี้ สี่โมงห้าโมงเย็นไปแล้ว นะไม่อยู่กลางแดดด้วย สงสารคนทำงานกลางแดดนะครับ นะเสร็จแล้วก็เสียบล็อกรากไปเรื่อยๆนะครับล็อกรากไปเรื่อย หมุนให้รอบล็อกรากไปเรื่อยนะครับ
ของฉันไปขาย
รากไหนนะครับไม่เข้าพวกตัดออกครับ หรือจัดลงมาแล้วดูมันขัดหูขัดตาก็เอาออกนะครับของผมนี่
ทองมาริโกสเธอฉันเจอทองมาริโกสทองมาริโกส
ทำไปเรื่อยตัดไปเรื่อยนะครับ
อุ้ย
แม้แต่กิ่งนะครับกิ่ง
เธอมีเหมือนฉันเลยเหรอแต่ฉันขายไปแล้วอ่ะ
ดูแล้วอันไหนไม่เข้า ขัดหูขัดตา
อันนั้นฉันก็มีแต่ฉันขายไปแล้วอันใหญ่ด้วย
นะครับ เดี๋ยวก็ต้องสอยออกเหมือนกัน นะล็อกไปเรื่อยนะครับล็อกไปเรื่อยๆให้รอบนะครับ นี่ฮะ ใช้ทั้งไม้ใหญ่ไม้เล็กนะครับ หมุนแช่เลยฮะเพราะเดี๋ยวสักเดือนสองเดือนเนี่ย รดน้ำนะครับโดนทั้งน้ำโดนทั้งตากแดดนะครับ เดี๋ยวไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยมันจะ
เพราะว่า
มันจะเปื่อยมันจะผุไปเองครับ
แล้วว่า
นะ
เพื่อนน้องโฟกัสอะ
ก็ตกแต่งกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ทั้งตัดรากทั้งบังคับรากนะครับ ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยมันจะไปบังคับรากนะครับไปตามทิศทางที่เราต้องการ ครับโดยการเสียบยึดล็อกไว้กับดินที่เราพูนดินขึ้นมาเมื่อกี้ฮะ เสียบไปเรื่อยครับ อืม เสียบไปครับ ระหว่างอัดเสียงนี่ลูกสาวก็เล่นเกมกับเพื่อนไปอยู่นะ อาจจะมีเสียงเพื่อนกับเสียงลูกสาวนะครับแทรกเข้ามานะ จริงๆค่อนข้างใช้เวลานานนะผมทำภาพเร็วแล้วก็ตัดบางส่วนออกนะครับ ไม่มีอะไรมากครับคนที่ดูคลิปบ่อยๆเนี่ยจะพอมองภาพออกแล้ว อ่า ครับล็อกลวดครับ ทิศทางหน่อย กิ่งนี้ผมมองดูแล้วมันผมดันทดไว้ไม่ดีครับ ขัดหูขัดตาครับ เอาลวดออกปั๊บตัดเลยครับตัดออกไปเลย ให้เหลือไว้กิ่งหนึ่งกิ่งสองแล้วก็ไปกิ่งหลังเลยครับ อ่าแล้วก็ตกแต่งแผลนะครับ นะ ตกแต่งแผลให้เรียบร้อยหน่อยนะครับ แต่ง ตรงรอยแผลนะครับ ก็อัด กาวร้อนเข้าไปนะครับ กาวร้อนเข้าไปเดี๋ยวแผลจะยุบ
เธอมาดูของ
นะ แต่เป็นซากก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> อาจจะยุบนิดหน่อยแต่ผมดูแล้วต้นเนี่ยไม่ค่อยยุบนะครับมันเป็นราชินีลูกผสมนะครับราชินีซาอุนะครับกิ่งนี้ เป็นไม้โตไวมากๆนะครับ เนี่ยเต็มกระถางห้าสิบแล้วนะครับเนี่ยใหญ่นะครับเนี่ย อ่า
น่าจะได้แต่
อีกวันหนึ่งครับเช้าวันรุ่งขึ้นนะฮะ ยังไม่ได้กบดินนะครับ แดดออกแล้ว นี่ครับเดี๋ยวก็รอกบดินแล้วก็รดน้ำแล้วก็ปลูก
เธอเมื่อกี้ทำไมมัน
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกไป ออกแดดได้เลยนะครับ นะไม่ยากครับทุกคนทำได้หมดนะฮะ
เล็กปั๊บ
อ่าอันนี้ก็ดูเป็นแนวทางนะครับบอกก่อนนะครับไม่ใช่เซียนนะครับผม อ่าศึกษา มาแล้วก็ลองทำดูครับ ใครจะดูเป็นแนวทางก็ใครไม่เคยเห็นก็ดูเป็นแนวทางไปครับ ดูหลายๆคนนะครับ อันนี้ผมก็ทำไปเรื่อยครับสายมั่ว <laughs> ที่มันหมุนได้นี่ใช้ไอตัวทวิตนะครับ ที่ออกกำลังกายครับสี่ห้าสิบบาท